สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ โลกออนไลน์มีการแชร์วิดีโอจากผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งที่ออกมาโพสต์เรื่องราวเตือนอุทาหรณ์ หลังเจ้าตัวเคยถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชุดที่ ห้าสิบเจ็ด หมายเลข แปดสามเจ็ดแปดเก้าสาม จำนวน สองใบ สิบสอง ล้านบาท สุดท้ายชีวิตพลิกผันจากคนได้รับโชคก้อนโตกลายเป็นคนหมดตัว เพราะไม่ได้วางแผนการใช้เงิน พร้อมทั้งติดการพนันออนไลน์ ต้องขายทุกอย่างจนไม่เหลืออะไรเลย แม้กระทั่งบ้านก็ไม่มีอยู่ ระบุว่าฉันผู้เคยถูกรางวัลที่หนึ่งและไม่ได้วางแผนการใช้เงิน เงินที่นำมาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและเล่นพนันออนไลน์ ตอนแรกก็ได้มาเกือบ ยี่สิบ ล้าน แต่ก็ไม่หยุดเล่นเพราะความโลภ ในที่สุดก็หมดตัวเริ่มขายทอง ขายบ้านขายรถ ไม่เหลือเลยแม้แต่ที่อยู่ ไม่เหลือสมบัติสักชิ้น ถ้าใครที่กำลังคิดจะเล่นเลิก ถ้าไม่อยากมีชีวิตที่แย่แบบนี้ ทุกวันนี้ไม่อยากมีชีวิตอยู่เลย ประสบการณ์ตรง โพสต์นี้ไม่ใช่คอนเทนต์ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง จึงอยากแชร์ประสบการณ์ให้เป็นอุทาหรณ์กับหลายๆคน โอกาสหนึ่งที่เคยมี เคยหมด เคยอดมาก่อน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ